ก็ไม่ไม่เรียกว่าไม่ได้ทิ้งช่วงค่ะก่อนหน้านี้ก็มี มีรับเชิญบ้างค่ะก็จะมีแบบของของแกรมมี่ก็จะมี อ่า มีมีมีบ้างจำชื่อ
แสดงว่าที่ผ่านมาก็มีเรื่อยๆแต่อาจจะเป็นรับเชิญสั้น
นั่นแหละค่ะ มีเรื่อยๆแต่เป็นเป็นรับเชิญซะส่วนใหญ่ค่ะ
แต่อันนี้คือกลับมาแบบเต็ม
ๆเต็มเรื่องเลย
อันนี้เรียกว่าเป็นเป็นเมนตัวดำเนินเรื่องเลยค่ะที่เป็นที่เป็นหลักเลยอะค่ะ
ตัว ในรอบกี่หลักเดือนหลักปีมาแล้วคะเรื่องนี้ที่เต็มเรื่องนะ
จำจำไม่ได้เลยค่ะก็ก็มีก็นานอยู่ค่ะน่าจะเป็นปี
แต่ก็นานแต่ว่านาน
อ่า
ค่ะ
ในช่วงที่
ต้องเคาะต้องเคาะสนิมอะไรใหม่ไหมเราหรือว่าต่อติดได้เลย
ก็มีเคาะสนิมบ้างทำการบ้านบ้างมีการคือขอบคุณนักแสดงเพื่อนร่วมทีมนะคะในรักโอเวอร์โดสนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่หรือนาน่าเลยเรา ก่อนถ่ายทำอ่ะเรารู้ว่าเวลาคิวที่ถ่ายมันมันน้อยเนาะมันหกตอนนะเนาะเราก็จะมีการทำยังไงก็ได้ให้เราสนิทกันมากที่สุดเราก็จะมีการคุยกันหลังบ้านทำการบ้านตัวละครซึ่งทุกคนตั้งใจมากน้องนาน่ากับพรีนเงี้ยค่ะเขาไปเขียน background ตัวละครมาเลยนะว่าแบบ เป็นหน้าหน้ากระดาษอะแล้วก็เราก็ต้องมานั่ง sharing ของของเราของเขามานั่งแบบมานั่งคุยกันทำการบ้านกันว่าแต่ละคน background เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรียกเรียกว่าทำงานเป็นทีมเวิร์ก
ในช่วงที่ผ่านมาค่ะที่บอกว่ารับมาแจมๆบ้างเป็นเพราะเหตุผลอะไรคะถึงแบบสะดวกแค่เฉพาะทาง
อืม หนูไม่ได้สะดวกค่ะก็แล้วแต่คนจ้างงาน
ๆอ๋อ
อ๋อ แต่ว่างานเข้ามาน้อยลง
รับหมดรับหมด
หมายถึงว่างานติดต่อมาค่อนข้างแบบ
แสดงว่า
ก็ก็
ลดลงถูกไหมคะ
ก็ช่วงนี้ค่ะศิลปินดาราก็ ซบเซาบ้าง
อ๋อ
แสดงว่าวิกฤตละครที่ผ่านมามันก็กระทบ
กระทบเรา
กระทบเรา
เรา
เหมือนกัน
สิ
ก็กระทบด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันมันทำให้การทำงานของเราไม่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
มัน
รู้สึกว่าบางบางทีอ่ะเราเราเราเป็นคนพูดไม่เก่งเนาะเราก็จะมีการเหมือนเหมือนแบบเราไม่ได้เจอพี่พี่พี่สื่อบ่อยๆเราก็จะแบบเหมือน
ไม่ได้บอกกล่าว
ไม่ได้บอกพูดก็หมายถึงว่าแบบ skill การฝึกการพูดเขาเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าหมายถึงว่าแบบเราก็ไม่ได้เจอพบปะอะไรเงี้ยอืม
มีคิดถึงงาน
งาน ช่วงที่หาย
คิดถึงคิดถึงค่ะก็ก็อยากอยากอยากจริงๆอ่ะคือเราเกิดมาจากภาพยนตร์เนอะเราก็อยากแอบแอบอยากใจจริงอ่ะแอบอยากกลับไปเล่นภาพยนตร์อะไรเงี้ยค่ะ
ตอน
ก็ก็ก็มีบ้างแต่ยังยังไม่ได้ happen เกิดขึ้นค่ะ
ตอนที่งานเราแบบมันซาซาลงเนาะทุกคนโดนผลกระทบหมดในวงการตอนนั้นเรามีความคิดจะแบบทำอะไรไหมแบบว่าเพื่อให้มันมีบ้างเออ
รองรับเออ
อยาก
รองรับ
รองรับ
อยากทำ business เป็นของตัวเองแต่ตอนเนี้ยก็คือยัง ยังยังไม่อยากลงทุนในภายในช่วงปีเนี้ยเพราะเราก็รู้สึกว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอะค่ะ ก่อนหน้านี้ทำโรงเรียนดนตรีไปแล้วมันก็ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยเราก็พักก่อน
แต่
มันก็มีความ
อืม
ไม่เคย
เสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีความเสี่ยงได้ค่ะคือคือทำหลายอย่างไม่ได้ทำทำโรงเรียนดนตรีทำร้านอาหารที่เซี่ยงไฮ้อย่างเงี้ยก็เจอโควิดเจออะไรต่างๆหลังจากโควิดเราก็เลยพักพักเลยค่ะก็มีงานแสดงก็ก็รับค่ะ
พอบางคนงานหายเงินก็หายบางคนก็เขาก็เครียดอะไรเงี้ยตัวเรามีภาวะแบบนี้บ้างไหม
ค่ะ ก็ก็มีแอบเครียดบ้างหมายถึงว่าคือหมายถึงว่ามันไม่ได้ flow เหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะคือก็พยายาม ก็ตั้งตัวเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หาเวลงทุนอยู่ค่ะ ว่าอยากทำอะไรดีแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีแนวทางเลยค่ะ
ยังเรียกว่าเข็ดกับการทำธุรกิจเลย
แอบเข็ดนิดนึงเพราะว่าเราเราโตมาเราก็ทำหลายอย่างเหมือนกันอะทำทำ product ตัวเองทำร้านอาหารทำโรงเรียนดนตรีทำหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันก็แอบยากอะในในช่วงไม่ไม่ไม่ได้ยากสำหรับแค่เรานะคะ มันยากสำหรับทุกคนในเวลาเศรษฐกิจแบบเนี้ยมันยากจริง ๆ
เราต้องรัดเข็มขัดตัวเองไหมบางคนอาจจะปรับเปลี่ยนเรื่องการช้อปปิ้งเรื่องการใช้จ่ายอะไรแบบนี้
ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนคือเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฟุ่มเฟือยเหมือนแต่ก่อนเราไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเอาจริงๆบางคนเห็นว่าเป็นดาราอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆข้าวข้างทางเราก็กินได้ปกติธรรมดามากเลยค่ะ
แต่ก็ยังมีความหวังว่าทุกอย่างจะฟื้นกลับมาไหมธุรกิจละคร
มีความหวังว่าเศรษฐกิจไทยดีกว่า ขออยากจะให้มันมันดีเหมือนสมัยก่อนๆแล้วกันเนาะ